พื้นที่ฝนตก ฝนชุกแบบนี้ เราต้องมีตัวช่วย
ที่กิฟฟารีนเรามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเกรดกรีนเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ช่วยให้ปุ๋ยและยาเกาะใบดูดซึมเข้าสู่พืชอย่างรวดเร็วและที่สำคัญไม่ทำลายใบค่ะเกรดกรีนจะช่วยนำพาตัวปุ๋ยและยาเข้าสู่พืชได้อย่างเต็มที่และใช้เวลาภายใน 30 นาทีค่ะ แต่บางพืชบางพื้นที่มีฝนตกชุกและแมลงระบาดอย่างมากเราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพที่สามารถฉีดพ่นปุ๊บซึมเข้าสู่ใบพืชภายใน 3-5 นาที ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือตัวแว็กฟรีค่ะ เดี๋ยวเรามาพ่นปุ๋ยแล้วก็ยาเนี่ยโดยไม่ใส่สารเสริมประสิทธิภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนดีไหมคะ
ดีครับน้องเฟิร์นเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้รู้เลยว่ามันสำคัญมาก ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันครับ
ไป ถ้ามองเผินๆนี่ก็คือเขาไม่ค่อยเปียกเนาะพี่ดำไม่ค่อยเปียก
ใช่ มันต้องใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะเปียก
ใช่ ค่ะ
นี่น้องเฟิร์นเมื่อกี้เราพ่นตามกิ่งเนี่ยน้องเฟิร์นมาดูนะครับนี่คือเพลี้ยแป้ง
ค่ะ อ๋อนี่คือเพลี้ยแป้งที่เกาะต้นทุเรียน
ใช่ เพราะเพลี้ยแป้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะ ตัวเป็นไข่อ่ะจะเปียก
ค่ะ
ยาค่อนข้างยากนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของการกำจัดยากมาก
อืม อืม
แต่ถ้าได้สารจับใบไปเนี่ยจะเปียกนะครับอันนี้เราพ่นน้ำเปล่าดูก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
จะได้ดูว่าเนี่ยยังเหลือไข
อืม
มันของเขาอยู่เลยครับจะไม่ค่อยเปียก
งั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูปุ๋ยแล้วก็ยาที่ผสมแว็กฟรีแล้วก็ลองพ่นกับพืชดูนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่
เนาะพี่ดำ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เฟิร์นกับพี่ดำนะคะจะทำการพ่นนะคะตัวปุ๋ยแล้วก็ยาที่ผสมแว็กฟรีลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะจับเวลานะคะ5 นาทีมาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าจะเป็นยังไง
อ่ะได้เลยครับ จุดนี้ที่เราพ่น
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะปาดไปประมาณ 2-3 ทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวปุ๋ยแล้วก็ยาเนี่ย กระจายทั่วทั้งต้นแล้วค่ะ ดูนะคะ
เดี๋ยวนี้น้องเฟิร์น
เปียกเร็วมากค่ะ
คนเขาชอบมากเพราะละอองยาเนี่ยลองสังเกตดูดีๆนะมันฟุ้งมากเลย
ใช่ ค่ะ
นี่ที่พ่นเขากิ่ง
เราฉีดนะคะ ทั้งใบแล้วก็เข้ากิ่งด้วย สังเกตดูนะคะแป๊บเดียวเองอะค่ะละอองมันฟุ้งกระจายทั่วแล้วก็เปียก เข้าใบหมดเลยค่ะ เปียกไวทั่ว ทุกซอกทุกมุม
ใช่
และอย่างที่สองนะคะพี่ดำ เขาไม่หยดเลย
ใช่เพราะเราไม่ต้องพ่นยาแบบซ้ำไปซ้ำมาไงน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ
เราปาดปุ๊บเปียกหมดพี่ว่าสุดยอดจริงๆนะ
ใช่จากครั้งแรกอะที่ไม่ได้ผสมเฟิร์นเห็นว่าน้ำเนี่ยหยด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 
โอ้โห เพราะอย่างนั้นมันไม่ทั่วไงน้องเฟิร์นจะเห็นเลยว่าบางทีนะเขาเปียกใบบนไม่เปียกใบล่างไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยเรามาตรวจเลยพี่บอกได้เลยเปียกได้หมด
เนี่ย อ๋อพี่ดำ5 นาทีแล้วค่ะ
นาฬิกาปลุกดังแล้วนี่
เนี่ยโอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจากเมื่อกี้ที่จับเวลานะคะตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ
อ่ะนี่เรามาดูจุดเดิม นี่ แห้งจริงเปล่า
โอ้โห คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อ5 นาที แห้งแล้วนะคะ
อันนี้คือจุดแรกที่เราเริ่มสตาร์ทไงน้องเฟิร์น
เนี่ยใช่ ค่ะ
ต้นเนี่ยเขาก็มีเพี้ยอยู่นะเขาชอบอยู่ที่ใต้กิ่งไง
ค่ะ
ปกติการพ่นน้ำเปล่าเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ใช้สารเสริมนะ เขาจะไม่ค่อยเปียกตัวเพี้ยเดี๋ยวเรามาดูที่เขาเปียกขนาดไหน
ค่ะ โห
นี่ไงเห็นไหม
โอ้โห คุณผู้ชมคะต้นนี้ตัวเพี้ยดูสิ เปียกหมดเลยอะค่ะ
ใช่
ชุ่มเลยอะ
ถ้าไม่เปียกเราดูยังไงคือตัวเขาจะมีความรื่นมันไง
ค่ะ
เนี่ยเราดูนะเห็นนะ
เนี่ย
เราจะเห็นเลยเปียก ถ้าเปียกเนี่ยพวกยาอะไรต่างๆที่เราใช้เนี่ยมันจะซึมเข้าตัวได้แต่ถ้าไม่เปียกนะจ้างก็ไม่ตายน้องเฟิร์น
ค่ะ ค่ะ ใช้เลยสำหรับเกษตรกรที่ทำสวนแล้วเจอสภาพฝนตกแบบนี้
ที่เมืองจันทร์ส่วนมากจะเป็นแบบนี้น้องเฟิร์นที่นี่เลยต้องใช้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสารจับใบของเราแว็กฟรี
เฟิร์นขอเน้นในสภาพพื้นที่ที่เจอกับฝนชุกแมลงระบาดต้องการฉีดพ่นให้เปียกเร็วเสร็จไวต้องใช้สารเสริมประสิทธิภาพแว็กฟรี อย่าลืมนะคะเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากปุ๋ยกิฟฟารีนและเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ